อดีตนายกทักษิณล่ะ ปัจจุบันความสัมพันธ์เป็นยังไงผมเห็นภาพที่เชียงใหม่ว่าไม่ได้เจอท่านรองสักทีจะได้แซวว่าโอ้โหตามประกบอดีตนายกเลยนะทั้งๆที่ไม่ได้มี งานทางราชการอะไรในตอนนั้นเลยนะความสัมพันธ์กับคุณทักษิณเป็นยังไงครับ
ครับ คือท่านนายกทักษิณท่านเอ็นดูผมนะผมใช้อย่างนี้กันเพราะว่าคุณพ่อผมก็ขับรถได้กับ กับพ่อตาท่านนะครับนะแล้วก็อยู่กับ ผมนี่อยู่กับพ่อตาท่านตั้งแต่เด็กๆนะครับคือคือผมเนี่ย เป็นคนกตัญญูแล้วกันนะครับนะผมเป็นคนสม่ำเสมอนะครับนะใครจะขึ้นใครจะตกใครจะลงผมก็สม่ำเสมอนะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าด้วยแบบนี้ ผมเป็นคนแบบนี้นะครับผมไม่เคย ไม่ไม่เคยห่าง
ใครมีบุญคุณ
ใครที่มีบุญคุณกับผมนะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ท่านเอ็นดูผม
รวมถึงคุณหญิงด้วย
นะครับรวมถึงท่านนายกสิงห์คุณหญิงอ้อนะครับท่านก็เมตตาผมท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เมตตาผม
ครับ เอาแหละเมตตาท่านให้ความเมตตาเราก็ยังเคารพเคยขอไปให้ท่านช่วยเรื่องราวของตัวเองบ้างไหม
ท่านก็พยายามช่วยผมอยู่นะพยายามดูแลผมนะฮะในส่วนที่ท่านทำได้นะฮะแต่โดยที่การไม่ไม่ไปล้วงลูกต่างๆนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ต้องทำเนื้อตัวให้ดีด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น หลายส่วนก็ต้องประกอบกันนะครับแต่ว่าสรุปง่ายว่า ทั้งท่านนายกศิลป์ทั้งคุณหญิงทั้งครอบครัวท่านก็เมตตาผมนะครับนะแล้วก็ส่วนท่านป้อมเนี่ยท่านก็เมตตาผมอยู่แล้วเพราะผมรับใช้ท่านมาทุ่มเททำงานให้ท่านนะครับนะ
ครับ สุดท้ายท่านรองมั่นใจได้กลับมา ตรแน่ๆและจะได้ขึ้นผบไหม
คือ ครับเรื่องการกลับเนี่ย ไอ้ผบเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการกลับเนี่ยผมว่า
อ่า
ยังไงช้าเร็วก็ได้กลับอะนะครับนะแต่ว่าช้าเร็วก็ยังไงก็ต้องได้กลับนะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่กำลังทำให้สังคมเห็นก็คือความยุติธรรมนะแล้วก็สิ่งที่กำลังทำให้สังคมเห็นก็คือว่าการที่จะมีมีอำนาจการที่จะมามีอำนาจในบ้านเมืองเนี่ย ท่านจะลอยตัวไม่ได้นะท่านต้องรับผิดชอบในหน้าที่ท่านนะครับไม่ใช่ว่า อยากมีอำนาจแต่ไม่อยากรับผิดรับชอบไม่ได้
มันมีกระแสข่าวนี้ถามให้เคลียร์เลยนะ
ได้เลยครับ
ว่าถ้าผบ.ต่อศักดิ์กลับมาผบ.ต่อศักดิ์อาจจะอยู่ไม่นานลาออกให้ท่านรองโจ๊กขึ้นรักษาการเพราะว่าท่านอาวุโสอันดับหนึ่ง
ครับ
ส่วนท่านรองต่ายก็อาจจะไปนั่งเอ่อเป็นผู้นำในหน่วยราชการอาจจะสักสมมุติว่าปลัดสำนักนายกตามข่าวแบบนี้นะมันจะได้เคลียร์กัน มันมีข้อตกลงแบบนี้แลกเปลี่ยนกันแบบนี้จริงไหมครับ
ผมก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ยืนยันตรงนี้แล้วกันนะฮะ
เนี่ยท่านรองก็โยนกลับมาว่าทำได้ยินข่าว
นะ
<laughs> ต้องเป็นต้นเรื่องอยู่แล้วถ้าจะมีข้อแลกเปลี่ยนนี้จริงๆ
ผมก็ได้ยินข่าว อ่านะครับแต่ว่า วันนี้มันไม่มีแล้วแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนเนี่ยที่ทำแบบนี้นะครับก็คงจะฟังลูกน้องยุมาว่าเอ๊ะเป็นผบตรได้เออเฮ้ยคุณเป็นได้แต่ว่า
หรือถ้าเป็นไม่ได้ก็โยกไปตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการคุยกันเอง
การ การที่เราเอาเอาโจ๊กออกไปเนี่ยคุณก็เป็นได้เลยนะผบตรแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า เอ่อ เป็นได้จริงนะครับแต่ว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อคดีอาญานะนะครับนะเพราะฉะนั้นเ, เวลาคุณต้องต่อสู้คดีอาญาหลังเกษียณเนี่ยนะครับหรือก่อนจะเกษียณเนี่ยนะครับคุณต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวและลำพัง นะเพราะว่าลูกน้องที่มายุเนี่ยเขาไม่ได้มาต่อสู้กับคุณด้วยนะนะเพราะฉะนั้นใครเซ็นก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเลยไปหมดแล้ว
เอาเอาเฉพาะหน้าเรื่องนี้ก่อนส่วนในอนาคตใครจะไปแลกเปลี่ยนใครอยู่ตรงไหนเพื่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นะ อ่าใช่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 ครับใช่
แล้วแต่ผู้มีอำนาจเขาเขาตัดสินใจไปก็แล้วกัน